วันนี้นะคะเราจะมาต้มน้ำสมุนไพร สมุนไพรที่สำคัญก็คือข่าแก่ค่ะ เราก็เอาข่าแก่เนี่ย หั่นหรือจะทุบก็ได้ค่ะตะไคร้ทุบแล้วเราก็ใส่ใบเตยนิดนึง ต้มน้ำ พอเดือด เราก็ ให้กะให้ น้ำสมุนไพร ในข่าหรือตะไคร้เนี่ยออกมานะคะ ใบเตยเนี่ยหลังจากดับไฟแล้วค่อยใส่นะคะ มันจะได้มีกลิ่นหอม แล้วก็เอาน้ำเนี่ยไปเก็บไว้ในกระติก แล้วเราก็ดื่ม ต่างน้ำนะคะ
แล้วนอนหลับ
จะช่วยให้นอนหลับสบาย ไม่ต้องกินยานอนหลับนะคะ ไม่ต้องใช้ยานอนหลับเลยค่ะ อันนี้เป็นภูมิปัญญาของคนไทยค่ะ เห็นไหมคะ คนไทยมีสมุนไพรเยอะแยะ แต่เราจะใช้เป็นไม่เป็นเท่านั้น ตอนนี้เราก็มี หมอทางด้านสมุนไพรนะคะ ติดตามนะคะ แล้วก็อยากรู้อะไรก็ถามมาเลยค่ะ ถ้าเผื่อให้ความรู้ได้ก็จะให้ ให้ไม่ได้ก็จะไปค้นคว้ามาค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปค่ะ